เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับทางอาริซอนเบเกอร์นายด่านมือหนึ่งประจำทีมของเรา เมื่อเขาได้พิสูจน์ตัวเองให้เห็นมาแล้วว่าเป็นหนึ่งในผู้รักษาประตูที่เก่งที่สุดในเวทีพรีเมียร์ลีกและบางทีอาจจะเก่งที่สุดในโลกสำหรับการแข่งขันในยุคปัจจุบันเลยก็ว่าได้ ล่าสุดเจ้าตัวก็ไปให้สัมภาษณ์กับทางโจฮาร์ตอดีตนายด่านผู้รักษาประตูมือหนึ่งทีมชาติอังกฤษ ระหว่างที่เขาไปออกรายการพิเศษกับทาง BBC สำนักข่าวเบอร์หนึ่งของเกาะอังกฤษ ที่ซึ่งเจ้าตัวก็ได้เปิดเผยถึงเคล็ดลับที่ทำให้เขาสามารถที่จะก้าวขึ้นมาสู่จุดนี้ได้ ผมชอบโฟกัสเรื่องของการยืนตำแหน่งเป็นหลักเลยนะ อาริซอนกล่าว หากคุณทำได้แบบนั้นมันจะเป็นการที่คุณก้าวนำหน้าคู่แข่งไปหนึ่งก้าวอยู่เสมอ แน่นอนว่าหากคุณสามารถลงมือทำมันได้ก่อน แทนที่จะเป็นการรอคอยใช้ปฏิกิริยาตอบสนอง มันก็ย่อมจะเป็นเรื่องที่ดีกว่า นอกจากนี้ผมก็ยังพยายามที่จะอ่านการเล่นของคู่แข่ง เราต้องอ่านให้ทะลุไปเลยว่ากองหน้าของทางฝั่งโน้นเขาต้องการจะทำอะไรแบบไหนและอย่างไรกัน จากนั้นก็จับจ้องไปที่การเคลื่อนไหวของพวกเขา ด้วยเหตุนี้จะเห็นได้ว่ายามใดก็ตามที่ผมอยู่ในสนาม ผมจะมีสมาธิอย่างมาก คุณจะวอกแวกไม่ได้เลยแม้แต่วินาทีเดียว แต่ในทางตรงกันข้าม คุณจำเป็นจะต้องรักษาสมาธิ และตาก็ต้องจ้องมองที่ลูกฟุตบอลอยู่ตลอดเวลา นั่นทำให้ผมสามารถที่จะเคลื่อนที่ไปยังจุดที่ควรจะเป็นได้อยู่เสมอ และมันก็คือแนวทางการเล่นของผม ขณะเดียวกันเมื่อผมได้มาอยู่ที่นี่กับทางลิเวอร์พูล ผมก็ยังพัฒนาอีกหนึ่งความสามารถของตัวเองขึ้นมาด้วย นั่นก็คือจังหวะการดวลกันแบบตัวต่อตัวกับคู่แข่ง ผมพัฒนาตัวเองขึ้นมาอย่างก้าวกระโดดในเรื่องนั้น เพราะในพรีเมียร์ลีกเราต้องเผชิญหน้ากับสถานการณ์ในการดวลกันแบบตัวต่อตัวอยู่บ่อยครั้ง นั่นทำให้ผมสามารถที่จะตอบสนองได้อย่างรวดเร็วตามแนวทางที่ผมได้ฝึกฝนมาเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ออกมาดีที่สุด เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูควันหลงจากผลการแข่งขันเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา เมื่อทีมของเราบุกไปเยือนทางหมาป่าวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์ที่สนามโมรินิวสเตเดียมก่อนจะคว้าชัยชนะกลับออกมาได้2-1 อย่างไรก็ตามมันก็มีจุดที่สร้างความเป็นกังวลใจให้กับแฟนบอลเป็นอย่างมาก เมื่อเราได้เห็นทางแอนดรูโรเบอร์สันแบ็กซ้ายกัปตันทีมชาติสกอตแลนด์ซึ่งได้กลับมาลงสนามเป็นตัวจริงในเกมนี้ แต่เขากลับอยู่ในสนามได้ไม่ครบ 90 นาที และถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามไปในนาทีที่ 88 ของการแข่งขัน หลังจากมีการเข้าปะทะกับทางคาร์ลอส ฟอปผู้เล่นของทางวูฟ นั่นทำให้เป็นทางโจโกเมสที่ถูกส่งลงมาทำหน้าที่แทนเขาจนมันเกิดความเป็นกังวลใจกันว่าเขาจะได้รับบาดเจ็บไปมากน้อยเพียงใดกัน ล่าสุดทางอาร์เนอร์สล็อตนายใหญ่ดัชแมนของทีมเราก็มาคลายความเป็นกังวลใจดังกล่าวข้างต้นของบรรดาแฟนบอลทั้งหลายและยืนยันเป็นมั่นเป็นเหมาะเลยว่าอาการบาดเจ็บของทางโรเบอร์สันในครั้งนี้นั้นมันไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะไรมากมายและเขาก็ต้องการการพักฟื้นเพียงแค่ไม่กี่วันก่อนที่จะเรียกความฟิตกลับมาพร้อมลงสนามให้กับทีมของเราได้ ผมไม่คิดว่าเรื่องนี้จะเป็นปัญหาใหญ่โตอะไรเลยนะสล็อตตอบคำถามของนักข่าวหลังเกมเมื่อคืนนี้ แน่นอนว่าคุณไม่มีทางรู้ได้แต่ผมคิดว่าเขาก็แค่ได้รับบาดเจ็บไปเล็กน้อยเท่านั้นต้องไม่ลืมว่าเหตุการณ์ทั้งหมดมันเกิดขึ้นในช่วงท้ายเกมแล้วและตัวของทางโรเบอร์สันเองก็เป็นช่วงที่มีอาการเหนื่อยล้า ประกอบกับการที่เขาเจอคู่แข่งเข้ามาปะทะด้วยซึ่งนั่นก็คือฟรอปและผมก็รู้จักเขาเป็นอย่างดีเลยนะเพราะเขาย้ายมาจากลีกดัช โดยปกติแล้วเขาเป็นคนที่เล่นบอลค่อนข้างจะอย่างหนักหน่วงอยู่แล้วด้วยดังนั้นโรเบอร์สันจึงอาจจะได้รับบาดเจ็บไปเล็กน้อย แต่ผมคาดว่าในวันจันทร์นี้เขาจะกลับมาฝึกซ้อมร่วมกับทีมของเราได้แต่เราก็ต้องมาติดตามดูกันต่อไปว่ามันจะออกมาเป็นแบบที่ผมคิดไว้หรือไม่อย่างไรกัน ไหนๆก็พูดถึงอาการบาดเจ็บของนักเตะภายในทีมของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูปัญหาอาการบาดเจ็บของทีมคู่แข่งแย่งแชมป์โดยตรงอย่างทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้กันบ้าง เมื่อพวกเขาเพิ่งจะถูกทางลิเวอร์พูลของเราแย่งตำแหน่งจ่าฝูงไปแบบสดๆร้อนๆหลังการแข่งขันเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาที่ซึ่งพวกเขาทำได้เพียงบุกไปเสมอกับทางสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ด1-1 ทั้งนั้นที่ทำประตูออกนำไปได้ก่อนด้วยซ้ำจากทางยอสโกกวาดิโอแต่ก็มาเจอทำประตูตามตีเสมอได้สำเร็จจากลูกจุดโทษของทางแอนโทนีกอร์ดอน ทั้งนี้นอกจากการทำ2แต้มหล่นไปอย่างน่าเสียดายในการแข่งขันนัดดังกล่าวแล้วมันยังอาจจะมีผลกระทบที่ตามมามากกว่านั้นอีกเยอะด้วยเมื่อระหว่างเกมทางเออร์ลิง บราวน์ ฮาแลนด์ศูนย์หน้าตีนระเบิดของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ซึ่งเขาก็โชว์ฟอร์มไม่ออกด้วยในเกมนี้แล้วดันมาโชคร้ายซ้ำสองมาถูกทางแดนเบิร์นส์เข้าสกัดจนถุงเท้าขาดและมีอาการบาดเจ็บที่บริเวณส้นเท้าของเขา ขณะเดียวกันหลังจบเกมเราก็ได้เห็นภาพของเขาเดินกระโผกกระเพกออกจากสนามเซนต์เจมส์ปาร์คอีกด้วยทำให้หลายฝ่ายมีการคาดการณ์กันว่าเจ้าตัวน่าจะมีอาการบาดเจ็บไม่มากก็น้อยจากการโดนเข้าประทะในครั้งนั้น แน่นอนว่าเรื่องนี้ย่อมจะส่งผลกระทบโดยตรงต่อทางแมนเชสเตอร์ซิตี้หลังจากก่อนหน้านี้พวกเขาก็เพิ่งจะเสียทางโรดี้ไปจากอาการบาดเจ็บเส้นเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าฉีกขาดมาจากเกมกับทางอาร์เซนอลจนถึงขั้นที่เจ้าตัวต้องปิดเทอมในการแข่งขันฤดูกาลนี้ไปก่อนเพื่อนแล้วคนหนึ่ง หลังเกมทางเป๊ปกวาร์ดิโอลานายใหญ่มือทองของแมนเชสเตอร์ซิตี้เองก็ถูกนักข่าวสอบถามถึงอาการบาดเจ็บดังกล่าวของทางฮาแลนด์แต่เขาเองก็ยังให้ข้อมูลอะไรไม่ได้มากเพราะต้องรอทีมแพทย์ของสโมสรประเมินอาการบาดเจ็บของเขาอย่างละเอียดเสียก่อน ฮาแลนด์ได้รับบาดเจ็บมานะกวาร์ดิโอลากล่าว แล้วเราจะได้รู้กันในอีกไม่กี่วันข้างหน้าว่าอาการของเขานั้นมันเป็นอย่างไร ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆวนกลับมาดูอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจจากทีมของเราเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากันบ้าง เมื่อหนึ่งในคนที่ออกมาร่วมแสดงความคิดเห็นถึงเกมนี้ก็คือแกรี่ เนวิลอดีตแบ็คขวากัปตันทีมระดับตำนานของทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เป็นเหมือนกับไม้เบื่อไม้เมากับทีมของเรามาโดยตลอดและรอบนี้หลังจากที่เขาเห็นทีมที่เจ้าตัวเกลียดมากที่สุดในชีวิตกลับทะยานขึ้นไปรั้งจ่าฝูงของตารางพรีเมียร์ลีกแบบโดดๆก็เล่นเอาตัวของเนวิลถึงกับเก็บอาการไม่อยู่กันเลยทีเดียวโลกมาฟาดงวงฟาดงาใส่ทางวูฟแฮมตันระหว่างที่เขากำลังบรรยายเกมให้กับทาง Sky Sports เลยว่าทำไมถึงเอาแต่อุดไม่เดินหน้าทำประตูเพื่อเอาแต้มในเกมนี้ วูฟเอาแต่จ่ายบอลคืนหลังไปให้กับผู้รักษาประตูนะเนวิลกล่าว มันทำให้ผมแทบจะบ้าเลยด้วยความสัตย์จริงเลยนะมันทำให้ผมแทบจะบ้าจริงๆสิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือคุณต้องการทำประตูกันใช่ไหมคุณต้องการประตูใช่หรือเปล่าแล้วคุณรู้อะไรไหมการที่พวกคุณจะสามารถทำแบบนั้นได้คุณต้องเริ่มจากการหยุดส่งบอลคืนหลังไปซะ แล้วจากนั้นก็หันมาเดินหน้าเกมบุกใส่ทางลิเวอร์พูลสิด้วยความสัตย์จริงเลยผมผิดหวังอย่างมากกับสิ่งที่ผมได้เห็นตรงหน้าคุณจะปล่อยให้ลิเวอร์พูลชนะไปได้อย่างง่ายๆหรือยังไงกันพวกเขาแทบจะทำอะไรลิเวอร์พูลไม่ได้เลยด้วยซ้ำผมทนดูต่อไปไม่ไหวแล้วเพราะนี่มันเป็นการเล่นฟุตบอลแบบเด็กๆคุณจะทำแบบนี้ให้แฟนบอลดูไม่ได้ พวกเขาเองควรจะทำอะไรได้มากกว่านั้นและน่าจะรู้ตัวดีว่าต้องทำอย่างไรหากหวังจะมีแต้ม การที่คุณทำได้แบบนั้นคุณต้องมีแนวความคิดหรือไอเดียการเล่นใหม่ๆที่แตกต่างไปจากเดิมไม่ใช่แค่การเอาส่งบอลคืนหลังไปเรื่อยๆมันทำให้ผมอยากจะบ้ากับสิ่งที่เห็น ไหนๆก็ฟังความคิดเห็นของทางฝั่งแกรี่เนวิลกันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้เรามาดูการออกมาแซวกลับแบบน่ารักของทางอาร์เนอร์สล็อตนายใหญ่ดัชแมนของเรากันบ้าง ที่แม้ว่ามันจะมีความสุภาพและคำพูดดูเหมือนจะไม่มีอะไร แต่กลับเป็นการกรีดแทงจนทำเอาแฟนบอลของเรดเดวิลถึงกับนั่งไม่ติดเก้าอี้กันเลยทีเดียว โดยเฉพาะดาวเตะตัวพ่ออย่างทางเนวิลหลังจากแอบแซวยูไนเต็ดกลับไปเลยว่าไม่ใช่สโมสรใหญ่ แล้วเมื่อไหร่ถึงจะกลับมาขึ้นบนหัวตารางได้เสียที เราคว้าชัยชนะมาได้อย่างมากมายเลยนะ ในช่วงการออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่นี้ แต่จนถึงตอนนี้ทีมของเราก็มีแต่การคว้าชัยชนะเหนือทีมท้ายตารางมาได้ สล็อตกล่าว แน่นอนว่าเราเองหวังจะเห็นทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับมาขึ้นอยู่บนหัวตารางของลีกโดยเร็ว แต่บางทีมันก็ไม่จำเป็นจะต้องขึ้นมาเป็นจ่าฝูงก็ได้นะ เอาแค่เข้ามาอยู่ใกล้ๆหัวตารางให้ได้ก็เพียงพอแล้ว สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือ ทีมของเรายังมีอะไรอีกมากให้ต้องพิสูจน์ตัวเองกันต่อไป โปรแกรมการแข่งขันในช่วงก่อนหน้านี้มันมีส่วนช่วยเหลือให้เราทำประตูได้มากมายอย่างที่เห็นกัน ดังนั้นเราต้องมารอดูกันต่อไปว่า เมื่อมันเข้าสู่ช่วงโปรแกรมที่หนักขึ้นและหนักขึ้นกว่านี้ไปอีก ทีมของเรายังจะสามารถทำประตูได้มากมายแบบนี้อีกหรือไม่อย่างไรกัน ในช่วงนั้นแหละมันถึงจะกลายมาเป็นตัวชี้วัดความสำเร็จของเราในการแข่งขันฤดูกาลนี้เลยว่า เราจะสามารถทำได้ตามเป้าหมายที่เราวางเอาไว้ตั้งแต่ต้นซีซั่นหรือไม่ แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ